เราค่อยๆนะคะ เหยียดขาด้านหน้าไป กระดกปลายเท้าขึ้นมานะคะ เมื่อสุดแล้วก็ถอยเข่าด้านหลังไปค่ะ ลดสะโพกลงมา ถ้าสะโพกของเรายังไม่ตรงนะคะ เราอย่าเพิ่งราบหลังเท้าด้านหลังค่ะ ให้ตั้งจมูกเท้าด้านหลังไว้นะคะ โยกสะโพกของเราขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ปรับจนเรารู้สึกว่าสะโพกของเราคว่ำลงไปได้ แล้วค่อยราบหลังเท้าด้านหลังลงค่ะ เรามาลองต่อท่ากันนะคะ บิดมาด้านขวาค่ะ เอาข้อศอกซ้ายขัดไว้ด้านนอกของเข่าขวา เลื่อนมือประนมกันนะคะ บิดลำตัวมาทางด้านขวาแบบนี้ได้เลยค่ะ หายใจให้สบายนะคะ ค้างอยู่ในท่าสักครู่ แล้วเราจะไปต่อท่าต่อไปกันค่ะ ยืดลำตัวกลับขึ้นมานะคะ ยืดแขนขึ้นประนมมือเหนือศีรษะแล้วค่อยๆเอนไปด้านหลังค่ะ ท่านี้นะคะจะยากมากเลยสำหรับคนที่สะโพกไม่ตรงนะคะ เราจะไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ คลายหลังนะคะ ด้วยการพับลำตัวลงมาด้านหน้าสักครู่ค่ะ จากนั้นดึงลำตัวกลับขึ้นมา พับเข่าทางด้านหลังนะคะ จากนั้นเอาปลายเท้ามาเกี่ยวไว้ที่ข้อพับศอกค่ะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะ ส่งแขนขวาขึ้น หายใจออกนะคะ เอามือสองข้างไปจับกันไว้ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ใช้เวลานะคะในการรู้เนื้อรู้ตัวสักครู่ค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ค่อยๆเหยียดแขนไปด้านหลังค่ะ เตะปลายเท้าไปด้วย เราจะมาหมุนหัวไหล่กันนะคะ เอามือซ้ายจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ หมุนหัวไหล่ของเราเชิดข้อศอกนะคะ เปิดอกกลับมาด้านหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะ พยายามปรับให้สะโพกของเราตรงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะไม่สามารถค้างอยู่ในท่าได้เลยค่ะ เลื่อนมือขวานะคะ ไปจับที่ปลายเท้าซ้าย เมื่อมือสองข้างจับได้มั่นคงแล้ว หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆเหยียดแขนไปด้านหน้า ผลักปลายเท้าไปด้านหลังค่ะ เวลาที่เราเอนไปด้านหลังนะคะ เราจะรู้สึกตัวเลยว่าลำตัวของเรานะคะ จะค่อยๆเอียงไปด้านซ้ายนะคะ ให้เราปรับสะโพกนะคะ เอาจิตไปจดจ่อไว้ที่สะโพกด้านขวาถอยลงไป สะโพกด้านซ้ายดึงขึ้นมาค่ะ เราก็จะค้างท่าอยู่ได้นะคะ แล้วก็พยายามหายใจอยู่ในท่าค่ะ ไปต่อกันที่ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ พับลำตัวลงมาค่ะ เอามือสองข้างนะคะ ไปจับไว้ที่ข้อเท้าขวา ตั้งจมูกเท้าซ้ายขึ้นมา หายใจเข้าลอยเข่าซ้ายขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องเยอะๆค่ะ ดึงส้นเท้าขวาของเราลอยขึ้นมาค่ะ ใช้แกนกลางลำตัวในการค้างอยู่ในท่านี้นะคะ ตลอดเวลาที่เกลือฝึกนะคะ จะเห็นว่าเกลือค่อยๆทำไปทีละลมหายใจนะคะ ใช้การรู้เนื้อรู้ตัวในการปรับท่า ในการศึกษาเรียนรู้ร่างกายและลมหายใจของตัวเอง จะชวนทุกคนมารู้เนื้อรู้ตัว